ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับเกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียว ขนานแท้ครับขอรายงานตัวครับพี่กับน้องนะครับ ขอกราบสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ แฟนคลับทุกคนนะครับผู้ที่มีจิตใจดีงาม เข้ามาเป็นกำลังแรงใจทางช่องทางนะครับ ช่องทาง คนละเกษตรนะครับเกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่เกษตรลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวขนานแท้นะครับ ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับ แฟน เอฟ ซี ทุกคนนะครับผู้อยู่ไกลอยู่ไกล สำหรับมื้อนี้ก็ที่พาพี่พ่อน้องนะครับ มาจู่โจมเพิ่นว่า ทางเจ้าของสวนเพิ่นขออนุญาตเพิ่นครับ ขออนุญาตเจ้าของที่สถานที่เพิ่นนะครับที่เขามาบ่ได้บอกเพิ่นก็ มื้อนี้ ก็มาเยี่ยมชมนะครับความแตกต่างของทางสวนเพิ่น อ่า โอ้รู้สึกว่างามหูงามตาพี่น้อง พาพี่พ่อน้องมาเบิ่งครับวิธีการปลูก ไม้ป่าหรือพืชผสมผสาน ทางสวนเพิ่นนะครับ มื้อนี้ก็ ที่ขอให้พี่ให้น้อง ถามไทยนะครับ กับเจ้าของสถานที่เพิ่นเจ้าของสวน ครับหวัดดีครับหวัดดีเจ้าของสวนคุณ แม่อย่างน้อ
แม่
รายงานตัวกับพี่กับน้องครับ
จันเพ็ญสวัสดีค่ะ
ครับผม อันนี้
เท่านั้นล่ะ <laughs>
เฮาปลูกอยู่สวนเฮาเนี่ยเฮาปลูกหยังเนี่ยครับนี่ประเภท
โอ้ยหลายอย่างหลายแนว
เออที่มี
มี
สารพัดพันธุ์ไม้ทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องเพิ่นปลูกอันนี้เขาเอิ้นต้นนี้หยังนี่
แมน อันนี้ทับทิมเมื่อบ้านเฮาเอิ้นมักพิล่า
อ๋อ อืม
มีอย่างละต้นสองต้น
ครับ
อันนี้ก็บักท่านซื้อมาสองต้น
นี่แหละพี่น้อง เจ้าของสวนเพิ่น
ต้นหนึ่งกะ
เพิ่น
ปลูกแล้วมันเป็นมักท่านนั่นน้อยก็เลยตัดถิ่มก็เลยเหลือต้นเดียวนี่ได้กินอยู่นี่
หลักๆที่เฮา แรงบันดาลใจที่เฮาได้มาเฮ็ดเกษตรนี่ เกิดจากหยังเนาะ
เกิดจากความมัก มักต้นไม้
ครับนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็ เฮ็ดเกษตรหรือเฮ็ดผสมผสานหรือจะเป็นเชิงเดียว ด้วยใจมักครับ พาเพิ่นย่างเยี่ยมชมจักหน่อยนะ <laughs>
ย่างไปทางไหนคือแดดแต่
เอาได้คือเก่าได้คือเก่าเอาย่างเยี่ยมชมก็สิถ่ายภาพวิวไปนำ
โอ้มันแดด
ครับ เจ้าของสวนเพิ่นเพิ่นก็ แนะนำตัวแล้วครับ
บักม่อนกำลังสิเป็นอีก
แม่จันเพ็ญสาริยา นะครับ พิกัดเฮาอยู่ไสนอนี่เนาะ
อยู่ คำทงหน้า
บ้านดุนเล่า
<laughs> บ้านดุเล่าคำทงหน้า
บ้านดุนเล่าหมู่ที่
หมู่ที่สิบ
ตำบล
ตำบลจำปีอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดร
ครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่า ท่านใดนะครับ หรือจะเป็นหน่วยงานองค์กร ทุกหน่วยงานอยากเข้ามานะครับอยากเข้ามาเยี่ยมชมสวนเพิ่น สามารถเป็น เกษตรตัวอย่างล่ะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมานี่ก็จักปีแล้วครับนี่
สามปีค่ะสามปีเต็มเลย
ครับอยู่
แต่ว่าต้นไม้ต้นไรนี่สิบ่ได้ปลูกพร้อมกันดอกสิคอยทยอยปลูกไปเรื่อยๆแต่อยู่นี่เต็มหมดแล้วอยู่นี่
แต่เดี๋ยวนี้ผมก็ว่าสุดยอดแล้วครับสุดยอด ครับสุดยอดในการในด้านทางการเฮ็ดเกษตรนะครับเป็น คือเดี๋ยวนี้เป็นสวนเกษตรตัวอย่างได้นะครับพี่น้อง ขอพี่ขอน้องนะครับเขามาเยี่ยมชม นะครับการปลูกพืชไม้ ทุก ชนิดวิธีการปลูกของเฮานี่ปลูกแบบ ใส่ อินทรีย์หรือเป็น ปลูกแบบ
อินทรีย์อินทรีย์
ใด
แบบ
อ๋อ
แบบบ่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยบ่มี
นี่แหละ ครับ นี่แหละพี่น้องเพิ่นเพิ่นบ่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่เคมีเพิ่นสิใส่ตั้งแต่
ค่ะ
เป็นแบบ
ใส่แต่ฝุ่นแล้วก็ ขี้แกบบ่เอามาใส่
อ
กับืเราตัดหญ้าตัดหยังแล้วมันก็สิไปโปกกับพื้น
ม อืม
มันก็สิเป็นปุ๋ย
อันหลักๆที่เฮาเอาแกบใส่นี่แค่ให้เขาดินซุยดินร่วนบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องเฮาก็ ควรที่ เอาไปเป็นตัวอย่างนะครับเพิ่นเป็นเกษตรที่มีมานะอีหลีพี่น้องทุกท่าน โอ้ผมว่างามหูงามตาครับ
ต้นกล้วยก็เราแต่ปลูกปีกายนี่
กล้วยนี่เฮามี
ปลูกบ่ทันพอปีดอกนี่ปลูกหว่างเดือนหว่างต้นฝนหว่างหั้นล่ะ
อืม ครับเนี่ยที่จักไรครับนี่
เนี่ยที่เจ็ดไร่ค่ะ
เนี่ยที่เก็บไรพี่น้องเอ้ยต่อไปนี่ อ่าเป็นเสียนอนกินบ่อึดบ่อยากละแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็อุดมสมบูรณ์แล้ว แม่น้ำเพิ่นก็มีปูมีปลา นะครับ อันนาบกม่วงนี่ก็ หน่อยย้ำย่างแหละผมว่า พิธิดานี่มันหลายสายพันธุ์บ่คือจังได
แม่นมีบักสีดา
อืม
อันไร่เม็ดแล้วก็ อิหยังล่ะว่างหั้นอันกิมซุงอิหยังเขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นบักสีดาอิหยัง
อันนี้พืชไม้ พืชไม้เฮานะครับเพิ่นสิเป็น
บักม่วงนี่ก็มีหลายสายพันธุ์
ครับสิเป็น
บักพันธุ์อิหยังแหน่บุทั้งจำบ่ได้
ครับเพราะว่า
บักม่วงเบาบักม่วงอัน อิหยังแหน่ล่ะนี่บักม่วง
หลายหลายต่อหลายก็เลยจำบ่ได้
แม่นหลายแนวหลายอย่าง
<laughs> เพิ่นเฮ็ดได้ดีพี่น้องเพิ่นเฮ็ดได้ดีครับสวนเพิ่นสถานที่เพิ่น <coughs> จัดเป็นระบบระเบียบครับเพิ่นบ่ให้เป็นพื้นที่ว่าง นะครับเป็นเฮ็ดเกษตรแบบพึ่งพาตัวเองแท้แน่นอนครับพี่น้อง สำหรับการเฮ็ดเกษตร ผู้ ใดท่านใดหรือน้องใหม่ เพิ่นก็ มีคำแนะนำนะครับการปลูกพืชใหม่ โอ้เพิ่นเฮ็ดดีผมผมเบิ่งแล้วเพิ่นเฮ็ดดีครับเพราะว่า
อันนี้ก็คัน บักมี่อันอิหยังล่ะมันต้องปลูก มันต้องปลูกบ่ทันถึงก็สิขวบปีนี่ล่ะ
อืม ไม้ป่าเฮานี่เป็นไม้อิหยังเนี่ย
ไม้พะยุงไม้
ไม้พะยุงไม้บ่
พะยุงไม้อิหยังล่ะไม้อันยางนา แล้วก็ โอ้ย อันต้นอิหยังวะจำบ่ได้
ครับบอกง่ายๆก็คือคือมีสารพัดพืชไม้นะครับ
เออหลายอย่าง สิขึ้นไปเบิ่งบ่ล่ะพืชสวนพืชไร่พืชอันนี้
ครับ เอาภาพพี่พาน้องเพิ่น รอๆไปเยี่ยมชมไปเฮาก็สิ ได้ฝากถึง ทุกท่านนะครับ
มีฮอดต้นยางพู้นแหล้ว
เพิ่นมีเบิดส่วนทุกอย่างพี่น้องเกษตรแบบ เต็มเปี่ยมไปด้วย อ่า การเฮ็ด เกษตรแบบเป็นอย่างๆนะครับ ผู้ใดท่านใด อยาก
อันนี้ก็
นำไปประยุกต์ใช้หรือเฮ็ดให้เกิดประโยชน์
ปลูก
จาก พี่น้องหรือน้องนุ่งลูกหลาน
ก็ไม้ซุมนี้ก็ปลูกได้ ได้ปีหนึ่ง
อ๋ออันนี้อัน
นี่ซุมผสมกับต้นยาง
เฮาเฮาแซมไปนำเรื่อยๆ
แม่นปลูกได้ขวบปี
โอ้ดีให้แห้งครับพี่น้องดีครับดีเนี่ยเพิ่นเฮ็ดได้ดีครับ บ่บ่ได้ว่างนะครับบ่ได้ว่างเว้น
อันนี้ก็คอกไก่
อันนี้เพิ่น
ไก่ขายไปหมดแล้วล่ะ
เลี้ยงไก่นะครับ
เหลือแต่
ขึ้นทั้งพี่ก็ได้ขึ้นทั้งขึ้นทั้งพี่ก็ได้ขึ้นทั้งเก่าเฮาพี่ เพราะว่าเบิ่งภาพรวมแล้วก็ให้พี่ให้น้องเพิ่น รับชมนะครับวิธีการ ปลูกพืชไม้ต่อไปก็สิได้กินเห็ดพี่น้อง
วันที่ขึ้นไปเบิ่งไม้ป่าสนอก
ก็สิได้กินเห็ด โอ้งามคักงามคักงามคัก น่าเอาไป
อันนี้ก็ปลูก
น่าชื่นชมพร้อมเพราะว่าการเฮ็ดการทำบ่แม่นธรรมดาที่เฮ็ดได้ซ้ำนี่ ทั้งพี่ทั้งทั้งเก่าเฮาพี่ทั้งพี่ก็ได้ ทั้งเก่าเฮาเพราะว่าถ่ายเป็นภาพร่วมก็ได้ สามปีเต็มๆโอ้ยเฮ็ดได้คักเลยเนี่ย มีทุกอย่างพี่น้องมีฮอดยางมีฮอดดอกม่วงหลายสายพันธุ์ ผู้ใดอยากเข้ามาเยี่ยมมาชม อ่า ต้อนรับบ่น้อ
<laughs>
<laughs>
ก็มาเบิ่งก็มาเบิ่งได้อยู่ค่ะ
รับพี่น้องผู้อยู่ทางไกลทางไกลมาทางพี่ก็ได้ อยากเข้ามาเบิ่งงานศึกษา
ม่วงกำลังเป็นดอก
มาศึกษาดูงานน้ำเพิ่น
จักสิติดให้บ่บุนี่แมงแมงเหลี่ยมกินมัน
อืมอันนี้มันหยังนี่สายพันธุ์ใด
นี่ นี่เหรอแม่แมงเหลี่ยมกินแม่เราเบิ่งดู
สายพันธุ์นี่หยังนี่
อันนี้ อิหยังล่ะ
น้ำดอกไม้บ่
โอ้ยเออน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้อันนี้
เกษตรแบบ เกินร้อยเลยพี่น้องเกินร้อยเพราะว่าเกินร้อยเกินพันเลยล่ะเพราะว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดทุกอย่าง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย นะครับ โอ้กล้วยเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์ เฮ็ดจังได๋จังสิกินเบิดพี่น้องต่อไป <laughs>
<laughs>
งามหายแห้งครับงามหายแห้งขอเวลาเพิ่น นะครับมื้อนี้มาจู่โจม ทางเจ้าของสวนเพิ่น อยากนำพาพี่น้องอันใดสิ่งที่ใดที่มีประโยชน์มีสาระนะครับสามารถตอบโจทย์ทุกคำถาม ท่านใดที่มีความสงสัยนะครับการปลูกต้นไม้เฮาปลูกแบบใดรักษาแบบใด ก็สอบถามเพิ่นได้คือกันครับพี่น้อง นะครับเพราะว่า ทุกมื้อนี้ ผู้ที่ เฮ็ดเกษตร แบบพึ่งพาตัวเอง เป็นจุดยืนจุดยั่งที่มั่นคงและมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับเพราะว่าต่อไป เช่นลูกเช่นหลานเฮา ก็สิมีอยู่มีกินนะครับเวลาเฮาเฒ่าแก่มา อ่า เฮาก็ สามารถ มีสิ่งมีของน้ำหัวน้ำสวนเฮานะครับได้ค้าได้ขายได้อยู่ได้กินได้แบ่งปัน พี่น้อง นะครับสำหรับ อันนี้มาเขาเอิ้นต้นม่อนบ่ม่อน
แม่นมันบะลี
อ๋อมันมะลิ
มันเป็นหน่วย ว่ายไปแล้ว เดี๋ยวก็กำลังสุดใหม่กำลังขึ้น
อืม
บ่หลายดอก มันสิเป็นหมากอยู่ปีละ หมดปีนั่นล่ะ
อืม
พรุ่งนี้
มัน
ว่ายแล้วมันก็สิขึ้นใหม่อีก
ครับ มันสิมีมันสามารถเป็นหอดยาผู้ลางคนเพิ่นก็ไปสกัดเป็นยาบำรุงกำลังว่าซั่น
อืม
<laughs>
อันนี้บักสีดาหงเป่าสือเด้นี่
ผงโฟสือ
แม่น อันนี้บักมี่อิหยังล่ะอัน อิหยังเอามาแต่ภาคใต้
โอ้ยเฮ็ดได้ดีคักดีเนี่ยเฮ็ดได้งาม
ท่านก็กำลังเป็นหน่วย
เฮ็ดได้งามคักงามเนี่ย
ย่างไปทางนี้บ่นี่ย่างบ่
ย่างครับย่างไปเลยครับ ถ้าเพิ่นพาพี่พาน้องเพิ่นเบิ่งสวนงามๆหาโอกาสยากคือหยังนี่
อันนี้กล้วยม่วง
<laughs> เสียสิได้มาชม
อันนี้กล้วยม่วง
อันนี้กล้วยอีหยังนี่
กล้วยม่วง
โอ้เขาก็ขยายพันธุ์ใหม่ครับพี่น้อง
แม่น อันนี้ก็หวานไฟ
โอ้ยอ่อนซ้อนครับผมอ่อนซ้อนผมมาเห็นสวนเพิ่นนะครับขนาด เพิ่งจะมาเห็นจะเป็นเพิ่นเฮ็ดได้คักได้เนี่ย เพราะว่า
อันนี้ก็ดอกกระเจียวมีแถวเดียว
อีกบ่โดนนานซ่าครับ อืม นี่ ขิงบ่ เป็นขิงเป็นข่า
กระเจียวอันนี้เป็นข่า
เป็นเจียว โอ้ต้นอันนี้ก็งามคักหน่อยเนาะ อะโวคาโด
อืมอะโวคาโดมีสี่ห้าต้น ซึ่งมันตายไปนำฝนเล็งๆก็ตายเดิอยู่นี่ต้นไม้ก็ได้
การตลาด เราต้องมีการตลาดต่อไปมือทางหน้า การตลาดก็ต้องให้มีนะครับเพราะว่าเรา เฮ็ดหลายปานนี้เราก็ต้องหาตลาดนะครับพี่น้อง สำหรับบักพร้าวเพิ่นนี่ก็ สามปีประชันเพิ่นวาน ได้รับผลผลิตแล้วครับบ่พอปีเพิ่นก็ได้แล้วครับบักมีบักม่วงบักสีดานะครับ
ได้กินนั่นล่ะ
อ่า
ขายบ่ปานใดดอก
ครับ ก็เลย อ่าที่นี่ที่ไปที่มาของอ่าทางเจ้าสวนเจ้าของสวนเพิ่นนะครับที่ได้มาขออนุญาตเพิ่นแล้วนะครับก็สิพาพี่พาน้องรับชมนะครับส่งต่อ ออกไป ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับน้องไม่เพื่อนไม่เพื่อนเก่า ทุกทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจ สำหรับทางสวน ของ อ่าแม่ยังก่อนเลืมก่อนเราเหมือนกัน แม่จันเพ็ญสาริยานะครับ อ่า ก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วนะครับบัดที่นี่ก็ผมก็เลยสิขอ อ่าเว้าให้พี่น้องเขาทำความเข้าใจนะครับการเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนของเพิ่นเพิ่นสิปลูกพืชผสมผสานคือจังผมถ่ายทำนำเสนอให้เห็น นะครับบักพร้าวเพิ่นก็สามปี โอ้พี่น้องผมอ่อนซ่อนนะครับสามปีถือว่ากำลังออกหมากนะครับสำหรับปลาในหนองสาเพิ่น อ่าที่ว่าตัวซ้ำกล้วยก็ถือว่าโหหลายเนาะ <laughs> ตัวใหญ่อีหลีเพิ่นว่าอ่าส่วนมากก็สิมีแต่ปลาหมอ อ่าตัวใหญ่ๆตัวละโลสองโลนะครับจะเป็นปลาตะเพียนนวลจันทร์เพิ่นก็เลี้ยงนะครับเพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นเป็นคนขยันครับเป็นคนขยันอ่าเพิ่นเฮ็ดได้ดีครับนะครับการปลูกพืช จะเป็นไผ่จะเป็นไม้พะยุงอ่าผักติ้วผักหวานผักเม็กมีเบิดนะครับสำหรับทางสวนของเพิ่น ก็ ฝากถึงทุกคนนะครับ ที่ อยากเฮ็ดอยากทำนะครับอยากเฮ็ดอยากทำคือเพิ่น ก็สามารถเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างครับสามารถเอาไปประกอบเป็นอาชีพนะครับปลูกเห็ดก็ได้ครับพี่น้องคือเฮาลงเชื้อเห็ด การปลูกไม้ป่านะครับ เป็นเป็นการกินบ่หมดนะครับเพราะว่าเฮาสิต่อไปพืชไม้ใหญ่ ต้นใหญ่หรือต้นบ้านใหญ่เฮาก็สามารถลงเชื้อเห็ดได้นะครับพี่น้องจะเป็นยางนา การลงได้คือกันนะครับยางนานี่ก็คือเห็ด เกิดดีนะครับสำหรับพี่น้อง ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับน้องนุ่ง ผู้อยากเฮ็ดเกษตรด้วยการลดต้นทุนการใส่ต้นทุนน้อยนะครับค่อยเป็นค่อยไป ค่อยก้าวเดิน นะครับค่อยก้าวเดินทีละเล็กละน้อยนะครับ พี่น้องเพราะว่าทุกมื้อนี้เฮา ได้หันมา เฮ็ด ด้านทางการเฮ็ดเกษตรเป็นหลักๆนะครับ เฮ็ดให้เฮา จุดยืนจุดยั่งครับมีจุดยืนจุดยั่งสำหรับคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายอย่างห่างนะครับก็สิขอ พี่ขอน้องนะครับด้วยความเคารพ ฝากถึงทุกคนนะครับเข้ามา ติดตามเบิ่งแย่งสิไปหน้าได้ก็อยู่กับพี่กับน้องกับเพื่อนกับฝูงครับ สำหรับการ ถ่ายทำนำเสนอ ดีบ่ดี ขอโทษขออภัยนะครับผิดปกบกพร่องประการใด ขอให้ทุกท่านหรือเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ขอโทษไว้ณโอกาสนี้สำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีและมีความสุขครับ